To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมาก็มาเลย จะกินยังไงเนี่ยเออ มา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
นี่ โอ้ชาลีเน่เน่ I'm Charlie.
I'm Charlie.
No, I'm Charlie. My mom give Charlie ชื่อเหมือนกัน
ชื่อชาลีเหมือนกันเหรอ
โอ้ชาลีดีใจ
Nice to meet you.
ไม่ชาลีดีใจชาลีดีใจมากที่ได้เจอชาลี today ชาลีดีใจ
Happy to see Charlie.
โอ้
Charlie, yes.
ลองทำยูลองทำดูสิน่ารักน่ารักชาลี
Yeah, I know.
Yeah.
My friend, my friend.
ดีใจ Why you like cry?
Ah, because I need go back Italy.
เวลาเขาจะต้องกลับอิตาลีเขาจะร้องไห้
โอ้โห
ขุยอันมาขุยอันมา
โอ้ยเดี๋ยวเค้ก
ดีใจมากที่ได้เจอพี่ๆเนาะเป็นปีแรกก็เจ๊เป็นปีแรกในชีวิตรู้ป่ะปกติผมไม่มี
ไม่มีอะไรแบบนี้เลย
เออไม่มีปกติเจอวันเกิดก็จะอยู่คนเดียววันเกิดไม่มีอย่างนี้หรอกแต่ว่า
พี่น้ำตาล
ก็ดีใจดีใจดีใจมากๆ
ดีใจกับคุณด้วยเหมือนกัน
ไม่มีอะไรพูดมากเป็นว่าขอบคุณทุกคนชาลีดีใจที่ชาลีมามากๆเออชาลีชาลีชาลีเป็นคนอิตาลีพูดได้she can speak five language.
โอ้
ลืมไปหนึ่งอันขอโทษขอโทษเออจริงโอ้โหดีใจมากก็ไม่รู้อ่ะก็เรามายืนทำอะไรกันวะเออ
One, two, three, capture.
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจขอบคุณทุกคน ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนขอบคุณ ที่มาขอบคุณ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไม่เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไปไปไปโอ้ก็ อีกอันที่อยากขอบคุณเลยกันโอ้ยยังไม่ได้ขอบคุณครูขิงมากนะครับที่มาช่วยผมขายของอะไรอย่างขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณเกรซมากๆขอบคุณพี่เบลขอบคุณคุณเบสคุณเบสนี่ก็คืออยู่ร่วมชะตากรรมชิบหายไว้ว่าไปด้วยกันเบสมายืนอยู่นี่หน่อยดิ ก็คือ เบสนี่เป็นคนเดียวที่อย่าไปทะเลาะกับมันเราอย่ามีปัญหากันเลยนะครับผม ดีใจมาก
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ อยู่กับผม ไม่พูดอะไรมากกันแต่ว่า มันซวยมาก มันซวยมาก มันเป็นคนที่ซวยชิบหายเลย แต่ว่ามันก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นน้องที่ไม่
อากอดทีนึ
ไม่เอาไม่เอา
ง แก้มหอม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 แก้ม
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเบสนี่เป็นน้องแบบสั้นๆแล้วกันมันไม่มีหวังอะไรเลย อยู่กันด้วยแบบมิตรภาพที่น่ารัก
อุ้ย เบส แต่เราพวกเราร้องเพลงเพราะว่ะ
Thank you thank you ขอสักท่อนนี้อ่ะ ไป
ไปจากฉันไปจากฉัน อะไรนะ
ไปจากฉันได้แล้ว
ไปหนึ่งสองสาม
ไปจากฉันได้แล้ว
เอาจริงนะมันร้องดีขึ้นกันทั้งสองคนเลยว่ะ
ก็ Happy Birthday
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบใจมากมึงไม่ต้อง ดีใจดีใจ ดีใจดีใจก็มันมารับเคราะห์เยอะแยะมากมายเลย แต่ก็ผ่านกันไปได้ขอบคุณจริงๆเอาเงี้ยเอาไปได้ของครับ ชาลีชาลีมาดีใจมากชาลี you speak Thai yet today
ไทยนิดหน่อย
Come go Italy when?
No เป็นคนอิตาลี
มา go to Italy when?
อิตาลี in 10 days.
10 days.
27.
โอ้อยู่ แต่แบบ ที่ทำ don't cry โอเค don't cry
No, no cry. This time no cry.
When จะกลับอิตาลีร้องไห้ ร้องไห้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว thank you thank you มาก ชาลี
ชาลี
ชาลี Same same name.
ก็ อยากขอบคุณมากกว่าทุกๆสิ่งเลยนะเพื่อนๆน้องๆก็คือขอบคุณเพื่อนๆจริง ๆ ที่อยู่กับผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเสียเวลาอยู่กันมากมายทำไมอยู่กันเป็นปีนะแต่ว่าก็ยังอยู่กับผมนานมาก ผ่านทุกช่วงเวลาเลวร้ายเครียดไปด้วยกันเป็นโรคปวดกระบาลไปด้วยกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็นอนกันมากขึ้นละเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมานั่งตีห้องตีห้าแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดปีแรกที่น่าจะครั้งแรกในชีวิตนะที่แบบมีแบบเพื่อนๆอยู่อะไรเงี้ยปกติเป็นคนไม่ค่อยจัดอะไรแต่ว่าแบบโอ้โหแต่ละคนมาจากไกลมากก็ดีใจมากๆ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเสียเวลามาทำไม แต่ก็มาอยู่กับผมก็ดีใจมาก
เสียเวลา
ถึงจะไม่เต็มใจกันหลายคนแต่ก็ไม่เป็นไร เอากูขำคนเดียวอีกแล้วต่อก็ขอบคุณมากเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเป็นร้องเพลงแม่นดีกว่าเดี๋ยว we sing a song ใครอยากแบบพักผ่อนวิ่งเข้าวิ่งออกก็ได้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมเดี๋ยว we sing a song สบายสบายไม่สบายหรอกจะ rock song ชาลี today can sing a song.
Okay.
What song?
Oh, what song? Give him die? Somsan? Okay.
สมซาน
Okay.
เออวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆ ผมไม่รู้จะพูดอะไรผมมึนเหมือนกันวันนี้ก็ดีใจนะครับ ที่ได้เจอทุกๆคนพูดไปพูดมาไปร้องเพลงสัมภาษณ์ใครไปยังไม่ครบไม่เป็นไรอ่ะคุงขิงไม่ได้สัมภาษณ์เลยเอ้ยเจอกันได้ยังไงมาเล่าก่อนมาเล่าก่อนคุงขิงนี่ตัวพีคเลยจีน่า
เออยังไง
เออให้เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ยังไงยังไงยังไงสัมภาษณ์สัมภาษณ์
นี่ผมก็เป็น
กินแล้วเหรอ
เป็นเด็กคนหนึ่งที่ร้องเพลงแบบว่า ไม่ได้ร้องใส่ไมค์
พอบ้างไม่พอบ้าง
อ๋อจำได้คุณบอกว่า ชอบไลฟ์ร้องเพลงตอนคืน
ดึกดื่นไม่รู้ทำอะไรไม่หลับไม่นอนอ่ะไม่ต้องคุยหรอกเดี๋ยวก็เจออีกเยอะเออ
ใครลองอ่ะ
เออสบายสบายเถอะวันนี้ก็คือเกรงใจมากเพราะปกติผมเกรงใจทุกคนนะเพราะบางทีเขาไม่ได้อยากยืนอะไรอย่างนี้หรอกมันเมื่อยขาพูดตรงๆแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆที่
อ่ะ take a seat take a seat มาเซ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 
ไม่ไม่สบาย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 
บายบาย
สบายสบาย
ชาลี thank you
สบายสบาย
ทุกคน thank you น้องสามน้องสามน้องสามเดินทาง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ